สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ PrecedneceOperator PrecedneceOperator สะกดแบบนี้นะครับ ส่วนจะแปลว่ายังไง เอานะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคำแปลก่อน ผมนึกคำแปลภาษาไทยไม่ออก ผมไปเปิดดิกภาษาไทยเขาบอกว่า precedent เนี่ยแปลว่าฐานันดร แปลว่าการจัดลำดับที่อยู่เหนือกว่านะครับ ก็เขาหาดีนะ การอันนี้มันก็คือว่า มันแปลว่าอะไร เราไม่ต้องมาเสียเวลาแปล เรามาดูกันก่อนเลย สมมติว่าผมจะมี number ใช่ไหมครับ x เนี่ยก็คือค่าอะไรไม่รู้ เราไม่รู้ แต่ว่าเรารู้แค่ว่า x เท่ากับ 1 บวก 2 คูณ 3 อ่ะ คุณว่าคำตอบของมันจะคืออะไรนะ ถ้าสมมุติว่าเราคิดแบบนี้1บวก2ใช่ไหมก็จะได้ 3 3คูณ3เราก็จะได้ 9 นี่นะครับ อันนี้เราจะคิดแบบนี้นะครับ ผมจะ copy ตรงนี้มาก่อน ผมก็จะวางตรงนี้ ผมจะคอมเมนต์ตรงนี้ ถ้าสมมติว่าผมคิดเป็น1บวก2คูณ3แบบนี้ใช่ไหมผมก็จะได้เท่ากับ 9 อ่ะ แล้วถ้าผมคิดแบบนี้ ถ้าผมไม่คิดแบบเนี้ย ผมคิดแบบ2คูณ3ก่อน ผมก็จะได้ 6 ใช่ไหมบวก 1 ก็จะกลายเป็น 7 แล้วตกลงแล้วคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไร 9 หรือ 7อ่ะนะครับ ผมจะลองรันดูก่อน ก่อนที่ผมจะพร่ำน้ำลายมากไปกว่านี้คำตอบมันก็คือ 7 แสดงว่ามันใช้วิธีนี้ อ่ะ1บวก2คูณ3เท่ากับ7ครับ เพราะอะไรถึงใช้วิธีนี้ ถ้าคุณกลับไปเรียนในเรื่องของ arithmetic operator ในทางคณิตศาสตร์นะครับ หรือว่าคุณเดินเข้าไปหมวดคณิตศาสตร์แล้วก็ไปถามครูก็ได้ว่า ครูครับ ประโยคนี้เราได้คำตอบเท่าไหร่ ครูก็จะด่ากลับมาว่า นี่ทำไมตอนเรียนคณิตศาสตร์เธอไม่สนใจ <laughs> อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีบวกขอโทษทีคูณกับหารเนี่ย มันจะ execute ก่อน มันก็จะทำการ perform ก่อน จากนั้นมันก็จะใช้แบบ มันก็จะเอามาบวกกัน อย่างสมมุติตรงนี้นะครับเป็น1คูณ2แล้วก็บวก 3 แบบนี้ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็จะเอา 1 ไปคูณ 2 ก่อน แล้วค่อยมาบวก 3 เราก็จะได้ 5 ใช่ไหมครับ แทนที่จะได้ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 3 ก็ได้อะ เพราะว่าเปลี่ยนเป็น 2 เพราะว่าเราจะมีค่าความเป็นไปได้2อันใช่ไหม ตรงนี้มันก็จะ4บวก3มันก็จะได้ 7 แทนที่จะเป็น 8 ใช่ไหม ผมจะลองรันดูนะครับ ผมจะลองรันดู นี่ครับ ก็จะขึ้น 7 ให้เรา ต่อไปเป็นอะไรที่ง่ายง่ายกว่านี้มากๆ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นprecedent เดียวกัน หรือว่าฐานันดรมันเท่ากันนะครับ อย่างสมมติว่า2ลบ2บวก3ใช่ไหม แล้วก็ลบ ลบ 4 แล้วก็บวก 6 แบบนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะคิดยังไงคิดจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้าย หรือว่าจากตรงกลางออกไป เราก็จะได้ค่าคำตอบเท่ากันใช่ไหม อันนี้ก็คือ 0 แล้วก็อันนี้ก็คือเอา2บวก3ก็คือ 5 นะครับคำตอบคือ 5 เราจะคิดยังไงก็ได้ เราก็จะได้คำตอบได้ 5 เหมือนกัน สมมุติตรงนี้ผมเอา6ลบ4ก็จะได้ 2 ใช่ไหม2บวก2ก็จะเป็น 4 4ลบ2ก็จะเป็น 2 2บวก3ก็ได้ 5 5 เหมือนกัน สุดท้ายผมจะลองรันดูตรงนี้ เราก็จะได้ 5 ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ได้ 5 ถ้ามัน precedence อันเดียวกันเนี่ยนะครับมันถ้าบวกกับลบเนี่ยเราจะคิดง่ายมาก แต่ว่าถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะ ถ้ามันเป็นคูณกับหารล่ะครับ อย่างสมมุติว่ามันเป็น 120 หาร 4 คูณ 5อะไรครับ อันนี้เอาแล้วไงปัญหาแล้วไง สมมติว่าถ้าคุณคิดในเมื่อคูณกับหารเนี่ยมัน precedence เท่ากันเนี่ยคราวนี้มันอยู่ที่ว่าถ้าเราคิดจากซ้ายไปขวาเนี่ย เราก็จะได้ 120 หาร 4 ก็จะเป็น30 ใช่ไหม30 คูณ 5 ก็จะเป็น 150 ถ้าสมมุติว่าจากซ้ายไปขวานะครับ left to right นะครับ เราก็จะได้คำตอบอยู่ที่ 150 เนี่ยนะฮะ 150 ปกติผมไม่พูด 5 นะฮะ เพราะว่าไปเจาะไฟใต้อ๋อไม่ใช่สิ <laughs> เพราะว่าไปดูอะไรนะspokedark.tv ผมว่าพี่กรณ์เขาสนุกดีนะครับ ก็เลยนะครับตาม แต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ <laughs> จะเป็น left to right to left right to left เนี่ย ถ้าเราคิดจากด้านขวาไปทางด้านซ้ายเนี่ย เราก็จะได้4คูณ5เป็น 20 ใช่ไหม20 หาร 120 เราก็จะได้ 6 นะครับ เราก็จะได้ 6 ทีนี้เรามาดูกันว่าจริง ๆ แล้วล่ะ มันคิดจากซ้ายไปขวาหรือว่าขวาไปซ้ายนะครับ ผมจะลองรันดู กดรันขึ้นมา แต่มันคือ 150 ไง 150 มันคิดจากซ้ายไปขวาก็คือ left to right แบบนี้นะครับ 4 ตรงเนี้ยมันจะมาทำการ perform กับ 120 ก่อน เราก็จะได้ 30 ใช่ไหมครับ พอเราได้ 30 เสร็จ เราก็จะเอา 30 ไปคูณ 5 ก็จะได้ 150 เพราะว่าอันนี้มันเป็นวิธีการที่เขาสร้าง C++ มานี่นะครับ ผมก็ไม่ทราบอะไรมากมายขนาดนั้น ก็คือทราบเพียงแค่ว่าคนสร้าง C++ เนี่ยเขากำหนดมาให้ว่า operator อะไรที่สมควรจะทำจาก left to right หรือสมควรที่จะทำจาก right to left อย่างสมมุติว่า อย่างคุณจะเห็นตรงเนี้ยเรามีไอเครื่องหมายเท่ากับก็เป็น operator เหมือนกันใช่ไหม ในที่เนี้ย x ของเราอ่ะมันก็คือค่าตรงนี้ถูกไหมครับ ค่าตรงเนี้ยให้มันเท่ากับ f ไอเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมัน perform จาก right to left มันก็คือค่าทั้งหมดตรงเนี้ยได้เท่าไหร่ มันก็จะมา assign ให้เท่ากับ x ส่วนในเฉพาะตรงเนี้ยในเฉพาะข้างในเนี้ยมัน perform จาก left to right เพราะว่าเครื่องหมายคูณกับหารเนี่ยมัน perform จาก left to right เอาละครับ ผมว่าผมน่าจะมีตาราง precedence อยู่ตรง ข้างใต้วิดีโอนี้ครับ คุณก็ลองดูว่ามันอะไร left อะไร right อย่างสมมติว่าผมมีอีกอันนึงแบบนี้นะ สมมติว่าผมมีbool b o o l boolean นี่นะครับ ค่าของผมก็คือ ค่าของผม bx เนี่ย bx เนี่ยเท่ากับ true true แบบนี้ครับเพราะผมปริ้นออกมา bx ผมก็น่าจะได้ 1 ถูกไหมฮะ ในเมื่อ true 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 มันคือ 1 ไง false ก็คือ 0 ใช่ไหมครับ ก็คือ 1 แต่ว่า ในเครื่องหมายเนี่ย bx เนี่ย bx นะครับ ไม่เท่ากับ bx ตรงเนี้ยมันจะ perform จากขวามาซ้ายนะครับ เพราะว่า bx ตอนแรกมันเป็น true ใช่ไหม ถ้ามันเป็น true เสร็จ เราก็จะ ไปเครื่องหมายตรงนี้ก็คือ เขาเรียกว่า logical negation ก็หมายถึงว่า มันก็คือกลับค่าตรงข้าม ถ้าถูกก็เป็นผิด ถ้าผิดก็เป็นถูก ถ้าศูนย์ก็เป็นหนึ่งถ้าหนึ่งก็เป็นศูนย์แบบนี้ครับ ก็คือว่า เออนี่แหละครับ ก็คือ boolean ไงมีสองค่าไงถูกผิดผิดศูนย์เอาละครับผมว่าผมเขียนอธิบายน่าจะดีกว่าที่ผมจะพูดออกมาให้มันสับสนแบบนี้นะครับ ในตรงนี้ที่อยากจะบอกก็คือว่ามันจะทำ perform จาก right to left ก็คือตรงนี้ถ้ามันเป็น true เสร็จ โอเค true แล้วจากนั้นมันก็ perform ตรงนี้อีกก็คือ anti true ก็คือ false ดังนั้น bx ของเราก็จะเป็น false ถ้า bx ของเราเป็น false ตรงนี้มันก็จะเป็น 0 ใช่ไหมครับเอาฮะถ้าผมรันตรงนี้ ผมก็จะได้ 0 ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมครับ เอาละครับ left to right right to left ผมจะ โพสต์ไว้ในข้างใต้วิดีโอนี้นะครับ แต่หลังจากที่ผมได้ทำให้พวกคุณงงๆมาเนี่ย ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า คุณไม่ต้องจำก็ได้ว่าอะไร left อะไร right อะไรทำก่อนอะไรทำหลัง ขอแค่เราใส่วงเล็บก็พอ ในที่นี้ มันคำตอบของมันก็คือ 150 ใช่ไหมครับ จาก left to right แต่ว่าถ้าผมอยากให้มันเป็น 6เงี้ย ผมก็แค่ใส่วงเล็บตรงนี้มันซะ นี่นะ แล้วผมก็จะได้ 6 ออกมา ฉะนั้นบรรทัดแรกของผมเนี่ย มัน print เดี๋ยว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 เนี่ยมัน print x ออกมาเนี่ย ผมก็จะได้ 6 ผมจะลบตรงนี้ออกก่อน นี่นะครับ ผมจะกด run ดู ปุ๊บ เห็นไหมเราได้ 6 เลย คุณไม่ต้องสนนะว่าบวกลบคูณหารอะไรมันยังไง ขอแค่ถ้าเราเลือกใช้วงเล็บในการทำสมการคณิตศาสตร์ถ้าเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดีพออย่างเงี้ยมันก็มาเขียนในนี้ได้เลย เพราะว่า ในการทำงานในการเขียนโปรแกรมจริงๆเนี่ยเราก็ใช้วงเล็บเป็นตัวช่วยเท่านั้นแหละครับ เพราะว่ามันจะให้ คนดูอ่านง่าย แล้วก็คนที่มาเขียนโค้ดต่อเราเนี่ยรู้ว่าเราต้องการสื่อถึงอะไร เกิดคนที่มาดูเขาไม่รู้ไงเรื่อง PrecedneceOperator คือยังไง ถ้าเขา แค่แต่ว่าทุกคนรู้ว่า เราต้อง perform ในวงเล็บก่อนแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็คือความรู้สำหรับเอาไปทำในห้องสอบแต่ว่า ถ้ามีไว้ใช่ว่าใช่ไหมครับเอาละครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับผม